สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่งาน Foodism Show นะคะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวตามหมอไปดูเลยนะคะ ว่าเราไปเยี่ยมชมกันแต่ละบูธกันเลยค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำอาหารสุขภาพนะคะ เรียกว่ามาเจอร้านดีร้านเด็ดมากๆเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยตอบโจทย์คนที่ชอบทานเบเกอรี่มากๆเลย ส่วนตัวหมอเป็นคนชอบทานเบเกอรี่มากเลยค่ะ แต่ว่าเราแพ้นมวัวนะคะ แต่แบรนด์นี้นะคะไม่มีนมวัวค่ะ แล้วมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาผสมอะไรบ้างนะคะ เรียกว่าเป็นสารสกัดที่เข้มข้นเลยนะคะ มีทั้งตัวงาดำใช่ไหมคะ แล้วก็มีฟักทองอีกอันหนึงเป็นแอลมอนด์นะคะ เรียกว่าเป็น 3 รสชาติค่ะ เพราะในส่วนผสมเนี่ยเขาเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปผสมแล้วก็ใส่ในตัวนี้เนาะ อบออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ตีโจทย์ได้แตกมากเลย คือไม่ต้องใส่นมวัวนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย เรียกว่ารสชาติเนี่ยกำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานเลย เหมาะมากถ้าสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องของเบาหวาน ความดันไขมันนะคะ หรือมีปัญหาเรื่องของโรคความเสื่อมนะคะ เช่นกำลังมีปัญหาโรคของโรคพุ่มพวง แล้วอยากกินขนมหวานนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ค่ะยี่ห้อนี้เลยเนจูรานะคะ มี 3 รสน่าทานมากๆ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแพ้นมวัวอาจจะมีปัญหาเรื่องผื่นสิว แล้วก็กังวลว่าทานแล้วจะสิวขึ้น ตัวนี้เลยค่ะ ซื้อไว้ติดบ้านเอาไว้ชิมให้ดู อันนี้เป็นรสงาดำใช่ไหมคะ หอมด้วยค่ะ หอมกลิ่นงาดำแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็นี้ไม่มีน้ำตาลด้วย ก็ดีกว่าไปทานเค้กคุกกี้เบเกอรี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ทดแทนทานได้เลย อีกรสหนึ่งที่อยากจะชิมมากๆเลยนะคะ คือรสที่เป็นเมล็ดฟักทองค่ะ อยู่ท้องก่อนไปทำงานได้เลย อิ่มมาก แล้วบางคนจะมีคำถามว่ากินขนมปังอย่างเดียวบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันจืดไปนะคะ ก็นี่เลยค่ะแบรนด์นี้อีกอันหนึ่งที่เขาทำเนี่ยก็มีเป็นเมล็ดฟักทองเอาไปทำเป็นเนยนะคะ โดยในนี้ส่วนประกอบเนี่ยไม่มีนมนะคะ แล้วก็ได้โปรตีนสูงด้วยเรียกว่าเราตักมา1ช้อนสำหรับทานที่ขนมปังเนี่ยได้โปรตีนถึง 5 กรัมด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งอัลมอนด์ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่มีนมวัวด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ดีมากเลย เนาะ แล้วส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นงาดำค่ะ เรียกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้ไม่แพ้ถั่ว ไม่แพ้พวกตัวเมล็ดฟักทอง หรือประเภทงาดำก็สามารถทานแบรนด์นี้ได้หมดเลย เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการแพ้มากๆเลยนะคะ อันนี้หมอเลยคอมเมนต์เลยค่ะว่าควรจะทาน วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมบูธอีกบูธนึงนะคะ เรียกว่าเป็นแบรนด์เจนเวียค่ะสำคัญมากเลยเพราะว่าช็อกโกแลตมีประโยชน์มากๆสำหรับการป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ คนในครอบครัวเป็นอัลไซเมอร์หรือมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ แนะนำว่าใช้ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบเขาดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น hydrolyzed คอลลาเจนที่ทำจากปลาด้วย 4,000 มิลลิกรัม แถมมีคาโมไมล์ด้วยนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ แต่อยากช่วยในการบำรุงสมองนะคะ1ซองเขาบอกว่าให้ชงทั้งน้ำอุ่นหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ใส่น้ำแข็งทานเนี่ยเรียกว่าอร่อยทานง่ายเดี๋ยววันนี้หมอก็จะติดไม้ติดมือกลับไปทานที่บ้านดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เป็นตัวที่แนะนำสำหรับแบรนด์นี้เลยนะคะ
ก่อนได้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะ ทำจากมอลต์ 100%เลยเหรอคะ โอ้ ดีจังเลย คือมันไม่มีไข่ไม่มีนมอะไรอยู่แล้วเนาะ เป็นวีแกน ปกติขายที่ไหนคะอ๋อมาจากน่านเลยเหรอคะ วีกาน่านะคะ โอเค มี product มากมายเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ แต่วันนี้หมอถูกใจนี้มากเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเส้นมอลต์นะคะ เส้นมอลต์สกัดแบบ 100%เลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นเส้นเนี่ยจะมีพวกไข่เป็นหลักเลย เป็น base หลักๆเลย แล้วคนไข้เราส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไข่ด้วยใช่ไหมคะทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องกินข้าวอย่างเดียวหรอ แต่ว่านี่คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ เป็นเส้นมอลต์สกัด 100%โดยที่เขาไม่มีไข่เป็นส่วนประกอบเลย เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากน่านด้วยเนาะ โอ้ดีมากๆอุดหนุนคนไทยกันดีกว่านะคะ ต้มผัดใช่ไหมคะ ได้หมดเลย จะเป็นเหมือนเป็นผัดสปาเกตตี้ทดแทนได้ หรือว่าทำเป็นแบบเหมือนผัดขี้เมา หรือจะใส่เป็นทำเป็นเส้นผัดไทยก็ได้ แต่เรียกว่าเส้นนี้ดีมากเลยค่ะ ไม่มีไข่ด้วย ก็ถ้าใครเป็นสายเรียกว่าแพ้ไข่ ก็เส้นเมาส์ก็ตอบโจทย์นะคะ เรียกว่าเป็นเส้นเมาส์แบบ 100%เลยค่ะ อันนี้ก็กำลังทานสปาเกตตี้นะคะ กับมะเขือเทศแล้วก็ใส่หมูสับค่ะ เรียกว่ารสชาติของที่เชฟทำเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ